ชี้เป้าของถูกและดีมีอยู่ในเมืองตราด ราคาไม่เกินหลักร้อย สั่งกันแบบจัดเต็ม อีกหนึ่งร้านนะคะที่อยากแนะนำร้านอาหารตามสั่งในตัวเมืองตราด ให้เยอะ หมึก กุ้ง หมู มาแบบเต็มปากเต็มคำ เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำ ช่วงวิกฤตโควิด-19 กลัวกินไม่อิ่ม ถึงได้กำไรน้อยแต่ก็ภูมิใจที่ได้ทำ และดีใจที่ทำให้ลูกค้าได้อิ่ม คนซื้ออยู่ได้ คนขายก็อยู่รอดค่ะ การช่วยเหลือกันช่วงวิกฤตโควิด-19 ที่แทบทุกอาชีพได้รับผลกระทบ คุณกชพร ริยขันธ์ เปิดร้านอาหารตามสั่งร้านเล็กๆนะคะ ตั้งอยู่ในปั๊ม PR ปิโตรเลียม ตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคตราด ลักษณะเป็นเพิงหลังคามุงด้วยผ้าใบ สร้างแบบเรียบง่าย มีโต๊ะให้นั่งภายในร้านอยู่ 2 โต๊ะ คุณกชกรบอกว่าตนเองได้เพิ่งมาเปิดร้านที่นี่ได้ไม่นาน โดยได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าของปั๊ม ให้เช่าในราคาถูก ชั่วคราว หลังจากที่ร้านโดนพายุเข้าจังหวัดตราด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ พัดของกระจัดกระจาย เต็นท์พัง จึงได้มาสร้างร้านเป็นเพิงไว้ก่อนชั่วคราว ทำกับข้าวขาย ทำอาหารตามสั่งขายไปก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตนเองขายได้พอประมาณ ไม่ได้กำไรมาก แต่ว่าพออยู่ได้ เพราะตนเองจะขายให้ปริมาณเยอะ เน้นราคาถูก ให้ลูกค้าได้กินอิ่ม ส่วนมากจะเป็นคนใช้แรงงาน หาเช้ากินค่ำ แต่หลังจากวิกฤตโควิด-19 นี้ทำให้ตนเองแทบจะขายของไม่ได้เลย รายได้ลดลงมากกว่าครึ่ง แต่ก็ต้องขายดีกว่าหยุดท้อใจอยู่กับบ้านเฉยๆ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด-19 นะคะ ที่ทำให้เศรษฐกิจซบเซา แล้วข้าวของทุกอย่างก็ราคาแพงขึ้น ตนเองนั้นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือคนหาเช้ากินค่ำ เชื่อว่าตนเองอยู่รอดได้ และลูกค้าก็อยู่ได้ด้วยเช่นกัน ตนเองจึงเน้นที่ปริมาณและราคาถูก รวมถึงรสชาติอร่อยถูกใจลูกค้า มีลูกค้ามาใช้บริการฝากท้องกันทุกวันค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาทถึง 60 บาท อย่างเกาเหลาชามนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ และยังมีเมนูกระเพราขาปู ที่เน้นขาปู รสชาติจัดจ้านชามนี้อยู่ที่ราคา 50 บาท และข้าวผัดปูที่ใช้ปูเน้นๆชามนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 40 บาท และสำหรับคนที่ชอบรวมมิตร เป็นรวมมิตรกระเพรากรอบ ใส่ไข่เยี่ยวม้า มีทั้งกุ้ง ปู หมูกรอบ หมึก ปริมาณเนื้อเต็มจาน ราคาอยู่ที่ 60 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ทะเลนะคะ ราคาก็จะลดลงมาประมาณ 30 บาท แต่ปริมาณนี้นะคะ จะเน้นเต็มจานทุกเมนูค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ จะไปอุดหนุน ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวัน เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ หรือว่าจะโทรสั่งอาหารได้ที่ 094 848 8244
เดิมทีอ่ะพี่จะออกตลาดนัด ขายตามนัดโดยทั่วไปก็คือขายบาร์บีคิวแต่ทีเนี้ยพอดีตลาดนัดเวลาหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากต้องหยุดขาย แล้วพอดีทางป้าแป๋วอะตรงหน้าเฟื่องฟ้าเขาให้เปิดจองที่ให้กับแม่ค้าก็เลย มาเช่าก็ รวมเช่าตรงนี้ก็อยู่ประมาณ7 เดือนได้แล้วจ้ะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเคยขายอาหาร กับข้าวสำเร็จถุงละ20 บาท พอหน้าฝนมันก็เงียบ ก็เลยต้องมาพอดีได้เช่าที่ตอนนั้นจะมีที่ไม่เป็นหลักแหล่ง
อืม
ตรงไหนเขาให้ไปขายก็เราก็จะอาศัยหน้าบ้านของคนอื่นพอดีมาได้ที่หลักแหล่งก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อแล้วก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้อะค่ะ
พอดีทางนู้นเขาจะทำตลาดให้ก็คือเทพื้นทำหลังคาเขาก็เลยให้เราออกก่อนแล้วพอดีจังหวะมาเจอพายุก็เลยต้องย้ายเลยพังหมดเลยค่ะ <laughs> เต็นท์ขาด แรกๆก่อนโควิดอ่ะซึ่งราคาเนี้ยลูกค้าเราเยอะ พอมาเจอโควิดปุ๊บ เงียบเลยจ้าหายไปเป็นครึ่งอ่ะ หายไป 50% เลย จากที่เราเคยได้วัน 2,000 ถึง 3,000 รวมต้นทุนอยู่นะ เหลือตอนเนี้ย1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทก็ขอให้มันได้ก่อน
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้
จุดเด่นของที่ร้านนะคะ
จะเป็นราคาถูกและปริมาณเยอะ ใจของแม่ค้าเองอ่ะอยากให้ลูกค้าได้อิ่ม บางคนเราเห็นเงินก็น้อยแล้วบางทีเขาก็จะแบบ ชอบพูดว่าตรงนู้นแพงไปซึ่งเขาไม่สามารถที่จะซื้อได้ซึ่งเขาก็รับจ้างรายวันเหมือนกับเราและยิ่งมาเจอโควิดอย่างเงี้ย คือรายได้เขาก็ไม่ค่อยมี แม่ค้าก็เล็งเห็นตรงนี้เนาะโอเคว่าแม่ค้าก็เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนจะรู้ก็เลยบอกว่า ถามว่า กำไรอ่ะไม่เยอะหรอก แต่ขอให้ลูกค้า อิ่ม ภูมิใจดีใจ
อ๋อ
ดีกว่าเคยคิดจะหยุดไหมเคยหยุดแต่ลูกค้าก็ยังโทรไปพี่ไม่ขายหรออะไรเงี้ย เรายังมีคนที่รอเราอยู่นะแล้วก็ว่า ถึงเราจะขายได้น้อย สู้ดีกว่าดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยถ้าเราหยุดอยู่บ้านเราจะไม่มีรายได้ เพราะแฟนเขามีงานประจำก็จริงแต่ตั้งแต่เจอโควิดมาเนี่ยคือไม่ค่อยได้ทำทำบ้างหยุดบ้าง ถ้าเราไม่ทำอีกสักคนเพราะเรายังมีลูกเล็กอีกหนึ่งคนคือประมาณ2 ขวบ มันก็จะแย่กว่านี้ ก็เลยต้องทำจะได้มากได้น้อยขอได้ทำ